ครับวันนี้ครับ ไม่ได้มาทำอะไรมากเนี่ย หนึ่งถุง น้ำอีกหนึ่งขวดเนี่ย อาจจะเป็นมุมมืดมันย้อนแสงนี่หว่า โอเคอาจจะมีเสียงแทรกนะ เลหนึ่งถุง กับน้ำอีกหนึ่งขวดนะ ทำอะไรดี กินดีครับรออะไร อืม นี่ครับเล เล หนึ่งแผ่น อืม อืมว่าครับ อือหือ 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 ใครที่ดูตอนกลางคืนบอกนะ เต้นตอนนี้ตอน อืมประมาณ อันสามทุ่มอะ ประมาณสามทุ่ม อืม อ่ะ อืม อืม อืมอร่อย อืม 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 อืมหดน้ำ โอ้ อ่ะฮะ อืม เออเออคัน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  เดี๋ยวเดี๋ยวคัน อือหือ เก่าไม่ทันเลยอย่างนี้ อ่ะ ก็ติดลิขสิทธิ์จังเลยเลย เฮ้ยนี่ผมไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ผมโฆษณาให้เขานะเนี่ย มินิเมตเนี่ย กินได้อะกินได้เยอะเลย แล้วก็นมเนี่ยอย่าลืมนมด้วย นำ้ส้มนี่ก็ วิตามินซีนะแล้วก็ได้ ความอร่อยด้วย
ที่ขายดีเราเชื่อว่าการซื้อขายของมือสองช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น
อือหือ
เราจึงพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้การซื้อขาย
เอ้า
ง่ายยิ่งขึ้น
แล้วก็มากินอ่ะไปดูที่นอนผมกันดีกว่า
ลองใช้ดูนะครับ
นี่ที่นอนผมเป็นไงเละไหม โอเคแค่นั้นแหละ
วันหนักๆผิวอ่อนล้าหมองคล้ำดูแบบหมดไปอย่างรวดเร็ว
มา กินอีกก็สองสามชิ้นแล้ว
แต่ไม่เป็นไรผมมีขั้นของการชาร์จพลังความสดชื่น
ได้ละ
Pond's Men Energy Charge Foam อีกขั้นของการล้างหน้าพร้อมพลังสารสกัดเมล็ดกาแฟ
เนี่ย ถ้าอยากกินก็ไปซื้อได้นะเซเว่นมี
ดูกระจ่างใส ชาร์จพลัง
อืม โอเค มึงเลยอะ มึงแค่นี้ก่อนอัดคลิปอะไรเนี่ย อืมอืมอืม ขอให้สนุกครับขอให้สนุกกับการดูแล้วก็ สนุกกับการกินด้วยโอ้